สวัสดีชาวสวนองุ่นสร้างสุขทุกท่านนะคะ ตอนนี้ โอ้ยองุ่นนี่คืออย่าพูดถึงเลย จะรื้อปลูกฝรั่งหมดละ เนี่ย ตอนนี้นะคะ ย้ายสถานที่มาทำเอ่อไม่ได้ย้ายหรอกที่เก่าก็อยู่ที่เก่าแหละ ตอนนี้ทำเพิ่มคือสวนผลไม้ผสมผสาน แต่ที่เห็นผลแล้วก็คือนี่ค่ะ ต้นฝรั่งกิมจูประมาณสามสิบกว่าต้นมั้งตรงนี้จำไม่ได้นับได้ก็ลืมตลอด นะ ตอนนี้ผลผลิตกำลังออกค่ะ คาดว่าอีกสักเอ่ออาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้า ก็จะได้เก็บขายเริ่มทยอยเก็บขายละเก็บขายเรื่อยๆนะคะ ปลูกตั้งแต่กลางเดือนมกราค่ะ จนถึงตอนนี้ก็กลางเดือนสิงหาเจ็ดเดือนพอดีค่ะเจ็ดเดือนพอดี นะแต่เราไม่ได้ปลูกพร้อมกันทั้งหมดนะคะเราปลูกตอนแรกอะสองแถวแรกก่อน แล้วก็เว้นไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มาปลูกนี่ปลูกทางนี้ปลูกอีกสองแถวถัดไปเรื่อยๆ ก็จะมีพวกชมพู่ทับทิมจันทร์ อ่าเหลืออยู่สี่ต้นเนาะซื้อมาห้าต้นตายไป แล้วแถวทางท้ายๆนู่นก็จะเป็นพวกฝรั่งหงเป่าสืออีกสามแถวนะคะ ตรงนั้น อ่าอันนั้นเพิ่งจะเอามาลงหงเป่าสือมีสามเดือนกับสองเดือน นะคะ เนี่ยค่ะ กิมจู แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมมะนาว มีมะยมเปรี้ยวหนึ่งต้น เอ่อมีลิ้นจี่ลิ้นจี่ไม่น่าจะรอดเพราะนางไม่ชอบน้ำดูสิเนี่ย แล้วก็มีขนุนพันอะไรไม่รู้ละมุดหนึ่งต้นลงไปแล้ว มะละกอมะละกอก็ไม่ชอบน้ำกำลังจะเฉาตาย ที่ทนทนอยู่ได้ก็มีชมพู่นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยนามันต่ำกว่าเขา มันเป็นที่รองรับน้ำแล้วน้ำมันเวลาฝนตกเนี่ย มันก็จะไหลมาหาของเราแล้วมันก็จะขังอยู่อย่างเงี้ย ที่ทนทนอยู่ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมฝรั่ง มะนาวนี่ก็ไม่ชอบน้ำนะหงิกงอหงอยไปเลย แล้วก็มีชมพู่นะคะ เท่าที่เห็นว่ามันทนอยู่เสียงอะไรแอบแอบ เออ ได้ยินบ่อยมากเลย งูไล่กินเขียดอีกแล้ว เฮ้ย ส่วนต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ฝรั่งอะคะเป็นกิ่งตอนเนาะสั่งมาน่ะ มันถูกมาจากในกลุ่มคนปลูกฝรั่งเนี้ย นะคะ ไปซื้อเอาได้เลยไปหาซื้อใน Facebook อะกลุ่มคนปลูกฝรั่ง กลุ่มคนขายฝรั่งอะไรเงี้ย เราก็ดูดูหน่อย เข้าไปดูในโปรไฟล์เขาด้วย อย่ามัวแต่สั่งหน้าเฟซอย่างเดียว เพราะว่า คนที่เขามาหลอกขายให้เราก็มีนะคะ อันนี้ของจินวรานะ จินวรา น้องจินวรา นะคะ ที่ซื้อกิมจูมา ส่วนหงเป่าสือนั่นของคุณ พรดี นะคะ ของคุณพรดี ค่ะ ก็เป็นกิ่งตอนแล้วเอามาลงดินเลย เราเตรียมหลุมอะไรพร้อม เนี่ยปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะคะ ตอมถึงแม้ข้างๆเขาจะใส่ปุ๋ยฉีดยาฆ่าแมลงพ่นยาฆ่าหญ้าเราไม่แคร์ เรายังยืนหยัดอินทรีย์ของเราแล้วมันก็จะมีลมปลิวมานิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าของเรานี่ปลอดภัยกว่าชาวบ้านเขาแหละ เพราะว่าเราก็ขายไม่ได้ราคาโอเวอร์เวอร์แพงนะคะ แต่ว่าต้นทุนปุ๋ยก็ ก็ หมายถึงปุ๋ยคอกอะไรเงี้ยคะใส่ขี้วัวขี้ไก่แกลบขี้ไก่อัดเม็ดอ่าแล้วก็จะมีพวกโดโลไมต์หินภูเขาไฟ เอ่อล็อกฟอสเฟตนี่ตอนแรกๆก็ใส่อยู่ตอน หลังๆมาเริ่มไม่ใส่ละ แล้วก็จะมี อ่าซูเปอร์แคลเซียมนะคะ พี เอส สิบสอง อะไรนั่นแหละค่ะ แล้วก็ เอ๊ จำไม่ได้ <laughs> เยอะจัดนะไอ้พวกเนี้ย แต่ว่ามันก็ทนโรคดีนะคะ ช่วงแรกๆ ปลูกตอนช่วงแรกๆเล็กใช่ไหม โอ้แมงอีนูนะมันกัดกินใบจนพรุนไปหมด ตอนนี้ใบแก่ก็ต้องริออกเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เขาแตกยอดไปเรื่อยๆ การทำทรงพรมทรงพุ่มนี่ก็ต้องไปเรียนตามเอ่อ YouTube อะค่ะ ดูหลายๆคนหลายๆเจ้านะคะ ดูทุกวันทุกวันจนแบบ ทุกวันเนี่ยคือเท่าที่เห็นเนี่ยฝรั่งโตมากโตเร็วอยู่ ถือว่าโตเร็ว เพราะเราไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงอะไรเลย ตัดหญ้าเอาตอนแรกก็ถากถากตอนนี้เลิกถากแล้วหญ้าขึ้นเต็ม นะ ก็ใช้วิธีตัดหญ้าแล้วก็ให้ทับถมเดี๋ยวแห้งเขาก็จะเป็นปุ๋ยให้เอง เนี่ยขี้ไก่แกลบยังอยู่อยู่เลย เหลือตรงนี้ตั้งหลายกระสอบไปเนี่ย ยังใส่ไม่หมด ก็ไม่เป็นไรทิ้งไว้ตรงนี้ นะคะ ถามว่าลองก้นหลุมไหมลองค่ะ คือปรับ คือเตรียมพื้นที่ตั้งแต่ ก่อนที่เราจะลงเลย เตรียมยังไงคะอ่า เราจะไม่เผาฟางนะ ไม่เผานาเลย ก็จะขนขนฟางออกมากองเอาไว้ก่อน แล้วก็เหลือตอซังเนี่ยให้รถไถไถกลบไปเลย แล้วก็โรยด้วยโดโลไมต์หินภูเขาไฟ แล้วก็ โอ้ยอีกอีกอันหนึ่งลืมจำชื่อไม่ได้ก็ของ ที พี ไอ ทั้งนั้นแหละค่ะ เอามาปรับสภาพดินเงี้ยค่ะ ก็โรยโรยหว่านให้ทั่วทุ่งนาเลยนะ หว่านให้หมดเลยนะ แล้วก็ให้รถไถมายกล่อง แล้วก็ตอนปลูกเราก็จะลองก้นหลุมอีกครั้งหนึ่งเราก็จะเอามา เอาไอ้พวกโดโลไมต์หินภูเขาไฟ อ่าแล้วก็อะไรนะ พี เอส สิบสองเนาะ พวกซุปเปอร์แคลเซียมเนี่ยเอ่อเอามาวางเอามา ผสมกับ ดินในก้นหลุมนะ ก็ก็ขุดไม่ลึกหรอก แค่ อ่า ความลึกประมาณสองหน้า สองหน้าจอบเนาะ แล้วก็ความกว้างก็ไม่เท่าไหร่ ความกว้างก็นิดเดียวไม่ถึงสามสิบเซนหรอกแค่ยี่สิบเซนแค่นั้นแหละ เพราะดินมัน มันไม่แข็ง ดินไม่ใช่ดินเหนียวนะคะ ดินตรงนี้เป็นดินร่วนนะ แล้วก็เอ่อ ผสมกับขี้วัวแห้ง ขี้ไก่อัดเม็ดนะ ตรงนี้ขี้ไก่อัดเม็ดผสมไปด้วยนะตอนแรก แล้วก็มี ขี้ไก่แกลบเนาะ พอหลังๆมาขี้ไก่เม็ดไม่ใส่เลยมาใส่ตอนหลัง นะ แล้วก็ผสมแล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็เอ่อเอาฝรั่งลงไป ต้นฝรั่งลงไปแล้วก็ เอ่อ รดน้ำตามนะ ช่วงแรกก็สองสามวันรดทีนึง ก็ดูด้วยแหละ บางคนเขาก็รดเช้าเย็นดูที่สภาพดิน เพราะดินของเรามันชื้นไง ดินเรามันไม่ค่อยแห้งนะ นี่นี่อะไรเนี่ย กาวดักหนูค่ะ มาทาต้นฝรั่ง เพราะว่ามดมันชอบนำเพลี้ยขึ้น ตอนนี้เอามาทาเมื่อเมื่อวันไหนอะ เมื่อวานหรือ เมื่อวานก่อน เออจำไม่ได้ วันสองวันนี้แหละ เออ เฮ้ยมันมันดีขึ้นอะเรา ไม่เห็นมดแล้วนะไอ้ส่วนมดที่มันค้างๆอยู่บนต้นมันลงไม่ได้ มันก็ยังอยู่ แต่เราคอยเอา เอ่อน้ำหมักไล่แมลงพ่นเอา ถามว่าเอาอะไรพ่นแมลง ก็จะมีน้ำส้มควันไม้ แล้วก็แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ที่มันเขียนว่าเอ่อ ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะคะ มันก็เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลนี่แหละ แล้วก็จะ อ่า น้ำยาล้างจาน แค่นั้นแหละ ส่วนผสมก็ไม่ตายตัว ใส่เยอะเข้มก็ไหม้อะนะ เอาแค่พอให้เพลี้ยตายเราก็คอยสังเกต เออใส่รอบนี้ พรุ่งนี้ลองมาดูซิพ่นวันนี้ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ตายอ่ะเราก็เพิ่มความเข้มอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ยค่ะ ผสมน้ำด้วยนะ อ่า ก็ ยังไม่ลงรายละเอียดลึกมากเท่าไหร่ เพราะว่า มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต้องคุยเยอะกว่านี้ อันนี้เอาพอแค่ให้ทราบว่า เออ ตอนเนี้ยสวนองุ่นสร้างสุขกลายมาเป็นสวนฝรั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะ ทำอีกสองที่ เดี๋ยวจะรื้อสวนองุ่นข้างหน้าสวนแรกออกนะ แล้วก็อีกสวนหนึ่ง ก็จะทำในป่ากล้วย ตอนนี้กำลังรื้อป่ากล้วยอยู่ ก็จะว่าจะปลูกหงเป่าสือนะคะ อ่า โอ้ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว บรรยากาศดีๆ ค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาอัปเดตคลิปถ้ามีอะไร ที่จะนำเสนอได้อีกนะคะ มีอะไรก็แนะนำกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเกษตรอินทรีย์มือใหม่จริงๆ แล้วก็ ถ้าปรึกษาได้ก็ปรึกษานะคะ ที่ Facebook Fanpage สวนองุ่นสร้างสุขนะคะ เราจะไม่ให้เบอร์โทรแล้วเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาให้เบอร์โทร มีแต่มิจฉาชีพโทรเข้ามามันน่ารำคาญก็เลย เออเปลี่ยนเบอร์ใหม่เลยค่ะ ตอนนี้คือเปลี่ยนเบอร์ใหม่จริงๆ ถ้ามีอะไรก็ให้ไปที่นั่นแหละ Facebook Fanpage สวนองุ่นสร้างสุขเข้าไปเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ